สวัสดีครับมื้อนี้มาปล่อยปลานะครับ เป็นวันพระเนาะก็เลยซื้อปลามาได้เจ็ดแปดตัวนี่ครับเป็นปลาดุกนะครับนี่ปลาดุก มื้อนี้แดดอากาศดีๆมื้อนี้เป็นมื้อเลขออกนะครับขอให้มีโชคมีลาภเนาะปล่อยปลาไถ่ชีวิตสัตว์เป็นอิสระนะครับ ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสุขุสุขคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีลาภภายในมื้อนี้เนาะมื้อนี้วันที่หนึ่งธันวานะครับก็เลยมาปล่อยปลา เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับปลาดุกนะครับเจ็ดแปดตัวเนาะ ครับเจ็ดแปดตัวนี่แหละครับซื้อมาเจ็ดสิบบาทนะครับ ตัวขนาดกลางๆมื้อนี้เอาบุญมาฝากสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้เอาบุญมาฝากปล่อยปลาเป็นการให้ชีวิตเพิ่นเนาะจะให้ขอให้ชีวิตเฮาเป็นอิสระ อ่าจากพันธะจากเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จากสิ่งที่ผูกพันเกี่ยวพันเกี่ยวกับกายสังขารปัจจุบันนี้ขอให้จงได้รับส่วนบุญในครั้งนี้ด้วยเนาะก็เลยเอาบุญมาฝากสุขุสุขคนนะครับ มื้อนี้ปล่อยปลาเจ็ดแปดตัวนะครับปลาดุกนะครับตัวใหญ่พอดีกลางๆ เดี๋ยวคนอาจจะมัดดีเนี่ยนะครับนี่นี่ ถ่ายวิดีโอนำปล่อยน้ำก็สิบ่ถนัดปานใดเด้อไปเด้อบักหลาเด้อโอ้ยเจ็ดแปดตัวเลย ได้แล้วได้แล้วโอ้ย <laughs> พุ่นน่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง โอ้ยแล่นตุนตุนตุนเลยพุ่น นี่ มาบุญมาฝากสุขุสุขคนปล่อยปลามื้อนี้ นั่นพูดไปเด้อไปเด้อขอให้มีร่างกายแข็งแรง สุขุคนได้เก็บจะไข่ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนพูนมีชีวิตอิสระหากินตามอัตภาพของเจ้าของ พูนโอ้ไปไปบักหามบักหามไปโอ้ไปแล้วไปแล้วโอ้ยหาวขนาดถึงน้ำครับโอ้ยปิดอิสระแล้วเนาะนะครับมื้อนี้ครับ เอาบุญมาฝากสุขสุขคนนะครับ ขอบคุณในไลฟ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม